โบว์เมลดาใส่บอดี้สูทสีดำเห็นด้านหน้าธรรมดาธรรมดา แต่หันหลังมาแซ่บเวอร์ สวยออร่าสมกับคนกำลังมีความรักจริงๆสำหรับนางเอกสาว โบว์เมลดาหลังจากเปิดตัว เป็นแฟนกับอเล็กธีรเดชโลกนี้ก็กลายเป็นสีชมพูทำให้สาวอารมณ์ดีอย่างโบ ยิ่งดูสวยสดใสไปอีกแถมแฟนยังไม่หวง ปล่อยให้โบว์เมลดาปล่อยภาพเซ็กซี่ลงโซเชียลได้ด้วย อย่างชุดว่ายน้ำที่โบใส่ตอนไปทะเลในหลายทริป และภาพล่าสุดที่โบหยิบชุดบอดี้สูทสีดำมาใส่ และมองจากด้านหน้าก็เหมือนใส่เสื้อกล้ามธรรมดาธรรมดา แต่ว่าหันหลังมาแซ่บเวอร์เพราะว่าเว้าทั้งช่วงหลัง และตรงท่อนล่างก็เว้าสูงแซ่บไม่เบาเลยทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆในคอมเมนต์เช่น งื้อดีไม่ไหว หุยแซ่บสวยใหญ่แล้ว ละลายโอ้ย ละลายตายยังเขียด สวยแซ่บมากค่ะน้องโบ สวยเซ็กซี่ ขอขอบคุณภาพโบเมลดาภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ